มาถึงช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ กับอีกหนึ่งวันกับ Street Funk Rollers ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็โอ้โหห่างหายกับกับการออกอัลบั้มการทำเพลงไปนานมากกลับมาอีกทีนึงมารวมตัวกันอีกทีนึงนี่ต้องปรับอะไรกันเยอะไหมคะ
ครับ ก็เคาะสนิมฮะต้องมาซ้อมกันกันบ่อยหน่อยใช่
เคาะสนิมเลยเหรอใครใครขึ้นเยอะสุดนะ
พอๆกัน
ไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้ากันสักเท่าไหร่เอ๊ะเพลงนี้เล่นยังไงวะเริ่มเริ่มเริ่มมีถามกันบ้างแต่ก็
ไม่น้อยหน้ากัน ก็เลยเริ่มเริ่มทำเพลงแรกชื่อเพลงอะไรนะ
จะหาใครได้อย่างนี้
จะหาใครได้อย่างนี้อีกมีแบบไม่มี
ใช่ครับ
จะหาใครได้อย่างนี้
ไม่มีครับไม่ได้อย่างนี้
อ่าฮะ
จะหาใครได้อย่างนี้นี่คือนี่คือทำเสร็จแล้ว
ฮะฮะ ใช่ครับแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ปล่อยบน YouTube กับ Facebook ครับเพราะว่าเพราะว่า
อืม
อยากตอนนี้คือไม่มีค่ายไม่มีการเซ็นสัญญากับที่ไหนแล้วก็ลองใช้วิธีการของปัจจุบันดู
อืมอืม
ว่าเออเขาเพราะว่าเราเห็นวงใหม่ๆเออว่าเขาเขาใช้วิธีนี้กันแล้วก็ใช้วิธีนี้ดู
โซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้วคนก็กดเข้าไปฟังเข้าไปดูกันเยอะไหมคะ
ใช่ก็ค่อนข้างเยอะครับ
อืมค่ะ แล้วแล้วแล้วแนวเพลงก็ยังสไตล์เดิมไหม มีมีความเป็นร็อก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 อยู่กลิ่นอาย
ใช่ใช่ ถ้าแต่ว่าแล้วก็จะค่อนข้างเรโทรนิดหนึ่งจะเป็นล็อกที่ที่ย้อนยุคหน่อยจะเสียงจะไม่สนั่นหวั่นไหวมากฮะ
อืม อ่าจะมีแบบดิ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 บบ้าง
ใช่ใช่อะไรอย่าง
ใช่ครับ
อืมค่ะค่ะแล้วเนื้อหาล่ะคะเนื้อหาเราเราพูดถึงอะไรเราหนักขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะแบบเหมือนกับว่าเอ้ยเราห่างจากวงการไปนานหรือเนื้อหากลับมา
นั้น อ๋อ
เป็นเบา
ก็เป็นเพลงรักครับเป็นเพลงรักเพียงแต่ว่าดนตรีมีความเป็นล็อกจังหวะสนุกสนุกแหละแต่ว่าเนื้อหาเป็นเพลงเป็นเพลงรักที่แบบ
ๆอืม
ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่มีใครเหมือนเธออะไรเงี้ย feel ประมาณนี้ฮะเนื้อเพลงโดยสรุป
อืมอืมค่ะ ค่ะแล้วใช้เวลาทำงานกันนานไหมคะ
เพลงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่ากว่าจะเราจะ รวมตัวกันกว่าจะอะไรกันปรับตัว
ถ้า ถ้านับอย่างนั้นก็ก็นานครับเพราะว่า พอเราขึ้นท่อนหนึ่ง ส่งให้ณฟังส่งให้เอกฟังอืมโอเคแล้วก็ทิ้งเวลาสักพักเพราะว่าทำอย่างอื่นกันเราไม่ได้มารวมเกาะกันแน่นๆแต่ว่าจะโทรคุยกันอย่าง
อ่าฮะ
ใช่
อย่างที่นาเคยเล่าให้ฟังว่าเออเราจะโทรคุยกันตลอด
อืม อืม
มันเลยใช้เวลาก็เกือบปีนะเพลงเนี้ย
เพลงเดียวเกือบปี
ฮะเพราะไม่มีเวลาเจอกันมากกว่ามันก็เลยแบบโอ้โหใช้เวลาเรื่อยๆมาเรียงๆมากก็กว่าจะเสร็จเป็นเพลงก็ก็ก็เกือบปีฮะ
เออ ค่ะ อืมค่ะแล้วนี่กะจะทำกี่เพลงคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ จริงๆยุคนี้มันเป็นยุคที่ซีดีตายแต่ว่ามันไปไปมาๆเนี่ยคน
ซีดีตาย
คนคนที่ฟังเราจริงๆเนี่ยกลับเป็นคนซื้อซีดีเยอะมากกว่าอะไรก็เลย
อืมอืม
เลยรู้สึกว่ายังไงคงยังต้องมี format ที่เป็นซีดีฮะแต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นมินิอัลบั้มคิดว่า
อืม อืมอืม
ทำทำออกมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้แฟนเพลงที่ตามเราอยู่เนี่ยยังยังคงติดตามเราได้ในผลงานใหม่
อืมค่ะ
ครับแล้วก็อาศัยสื่อบนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะแสดงว่าที่เราหายไปสิบกว่าปีเนี่ยเหมือนกับว่าอันนี้เป็นเป็นการคิดถึงนะคิดถึงบรรดาแฟนๆแล้วเรายังติดต่อสื่อสารกับบรรดาแฟนๆของเราอยู่ไหมคะ
ใช่ใช่ ยังติดต่ออยู่ครับติดต่ออยู่
อืม ค่ะ
มันดีตรงที่ยุคนี้ Facebook ทุกคนมีเหมือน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 มีบัตรประจำตัวนะคุณมีบัตรหรือ
อ่าฮะ
อืม
ยังมี Facebook ยังอะไรเงี้ยมันก็จะขอกันไป
ค่ะ
Street Funk Street Funk ตั้งตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อย่างนั้น
อ๋อ อ
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้เรามี Facebook แล้ว
อ่า
อ่า
เรามี
อ่า
น่า
อ่าอ่า
ใช่
MySpace แล้ว
พูดถูกใช่ใช่
อ่า
นั่นฮะก็เลย แฟนๆกันก็เลยได้พูดคุยติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วเราเรามองวงการเพลงยังไงฮะแบบช่วงที่เราห่างหายไปแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งแบบมันก็เปลี่ยนเยอะนะ
เปลี่ยนเยอะพี่มันมัน
เปลี่ยนเยอะนะ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรวง ถ้าพูดถึงฝีมือเด็กรุ่นนี้เก่งขึ้นถ้าเทียบอายุเราถ้าเป็นเด็กอายุเท่ากันเนี่ยเขาเก่งกว่าถ้าเทียบนะฮะ
อืม อืม
อ่าแต่
อาจจะแบบว่ามีสถานที่ที่ได้เรียนได้อะไรมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าแต่สิ่งที่ยัง หายไปอยู่ผมว่าคงเป็นเรื่องของอายุด้วยเป็นวัยวุฒิพี่คือบางทีมันมีความไอเดียสดใหม่ มีความเป็นกิมมิคต่างๆอะไรพยายามจะหาแนวทางของตัวเอง แต่พอมันออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนเราเห็นตัวเองในสมัยที่เราก็พยายามหาเหมือนกัน ฉะนั้นดนตรีแต่ละยุคไม่ว่ามันจะเป็นสีสันแบบไหนก็ตามแต่เนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสดของเด็กอะไรเงี้ยมันที่ที่เกิดขึ้นทุกยุคแม้ว่าแม้ว่าวิธีการเล่นหรือแฟชั่นของแต่ละยุคมันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เป็นความสดของอายุ
ค่ะ อืมค่ะ
มากกว่า
แล้วแต่ละคนมีอะไรที่ทำแตกต่างจากเรื่องของดนตรีไหมกิจกรรมยามว่างทำอะไรกันบ้างไหมคะ
กิจกรรมยามว่าง
ไหนจะถามว่าเล่นกีฬาไหมก็เล่นป่ะ
นะฮะ
เล่นป่ะ เล่นไหม
จะบอกว่าเล่นบอลก็เดี๋ยวคนตีความอาจเป็นอย่างอื่นอะไร
นี่ โอ๊ตโอ๊ตเล่นกีฬาเปล่าโอ๊ตโอ๊ตเล่นอะไรบ้าง
โอ้
โยโยโยนน้ำหนัก โอเค ก็ ส่วนใหญ่ผมจะใช้กิจกรรมอยู่อยู่กับที่คริสตจักรซะเยอะถ้าถ้าไม่ได้เล่นดนตรีกับ
หรือดู อ๋อโอเค
Street Funk นะครับก็จะเป็นเป็นอย่างนั้นไปมากกว่า
ก็อ่าอ่า ทำงานให้ทุ่มทุ่มเทงานให้พระเจ้า
ใช่ครับใช่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม ก็คงจะเป็นเรื่องของดนตรีอะใช่ไหมคะ
ด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็ดูแลสมาชิกหรือแม้กระทั่งแบ่งปันเรื่องเรื่องการเรียนพระคัมภีร์เรื่องอะไรพวกนี้ฮะประมาณนี้ครับผม
อืม อืมอืมอืมก็เป็นแบบสอนด้วยเหรอฮะสอนละวงละวีอะไรด้วยไหมเขาเรียกสอนระวีใช่ไหม
อ่า ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ พระคัมภีร์เป็นการเป็นการแนะนำมากกว่าแนะนำพระคัมภีร์แบ่งปันกับคนผู้เชื่อใหม่ๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมสอนพระคัมภีร์ อืม อืมอืมอืมแล้วเป็นคริสเตียนเขาด้วยป่ะไม่
ครับผม
อ๋อไม่ครับไม่
พุทธ
ไม่ได้เป็น
พูดครับพูด
พูดครับ
พุทธอืมค่ะแล้วทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้าง
ก็อย่างที่ที่เคยบอกไปว่าผมก็จะอยู่ทางด้าน
อ๋อโมเดลเขามีโมเดล
โมเดล
อ่
โอ
ใ
า
้ลืมไปว่าเอก
ช่
เอกหลักหมื่นนะ
ไฮโซ เอกหลักหมื่นเอกหลักหมื่น
เอกหลักหมื่นเอกหลักหมื่น
แพงสุดเท่าไหร่อ่ะ
แพงสุด อืมห้าหมื่นครับ
ว้าวเป็นอะไรฮะเป็นตัวอะไร
เป็นหุ่นยนต์ตัวแค่เนี้ย
อื
อ๋อ
ห้าหมื่น
ส่วนใหญ่เน้นหนักไปทางหุ่นยนต์เหรอของเล่นผู้ชายเหรอผู้หญิงมี
ม
ใช่ครับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงก็จะมาซื้อของเล่นผู้ชายเนี่ยครับอย่างเช่นการ์ตูนที่ดังๆอย่างวันพีซตอนเนี้ยดัง
ป่ะ เหรอ อ๋อวันพีซ
มาซื้อกันซื้อทีหมื่นสอง
ทูพีซมีป่ะ
เก็บไว้ใส่เอง
นี่
นั่นแหละครับแล้วก็ก็คือจะเป็นพวกหุ่นยนต์หรือไม่การ์ตูนดังๆหรือว่าหนังที่กำลังฉายอย่างเช่น
อ่าอ่า
เอ่ออย่างแบทแมนหรือว่าอย่าง
อ่าอ่า
ไอ้อะไรนะอเวนเจอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ อ่าส่วนใหญ่จะ
อืม
จะเป็นของสะสมที่แบบว่าเอ่อ
เป็นอย่างนั้น
คนรุ่นพวกเนี้ยเขาเขาจะจะเก็บกัน
อืมอืม อืมอืม
พวกนั้นมากกว่าก็จะมีเวลาว่างทำพวกเนี้ยครับ
แล้วส่วนใหญ่เอกทำอะไรเอกดีไซน์หรือว่าเอกทำเลยหรือว่าทำโมเดลหรือว่า
ก็ทำโมเดลเลยครับก็คือเช่นเอามาอ่าประกอบพ่นสีโน่นนี่นั่นนั่นแหละครับ
ทำเลย อื มอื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 มคิดดีไซน์ด้วยไหมคะหรือไม่
ก็บ้างบ้างนิดหน่อย
บ้าง อืมก็มีความสุขดีเนาะ
ครับ ฮะก็จะก็เรียกอะไรอยู่กับมันก็จะได้ปลีกหนีจากการที่จะต้องอยู่หน้าจอ แอล ซี ดี
อ๋อ
มากขึ้น
เออปีกหนีจากสองคนนี้
ในความหมายคืออย่างนั้นแหละพี่ แซวแซว
นะละนะนะทำอะไรบ้างกิจกรรมยามว่าง
กิจกรรมยามว่างคือก็คงจะหาที่ชิลกาแฟอย่างเดียวเลยครับเพราะ
ชิลกาแฟ
ชิลกาแฟ
นี่
ฮะ
โอเค
คนนี้ตาเขาเยิ้มตลอดเวลาเลยเมื่อกี้ ชิลกาแฟ
<laughs> ชิลกาแฟอย่างเดียว
ชิลกาแฟเป็นไงเหรอ
ฮะกาแฟฮะ ชิล
อ๋อ
อืม
กินกาแฟ
นั่งร้านกาแฟนั่งร้านกาแฟ
อ๋อลืมไปเขานอนแอลกอฮอล์
อ่า
อ่าก็แอลกอฮอล์
นั่งร้านกาแฟใช่ เราอยู่การตลาดมานานแล้วขอไปชิมกาแฟซะหน่อยอืม
อ๋อ ไปไหนบ้างวันว่างๆวันสบายๆไปไหนบ้าง
<laughs> เช้าเช้าจดค่ำ ก็หาที่ฮะถ้าร้านกาแฟไหนสวยๆไปเลยนะ
จริงเหรอ
คือจะวิ่งวิ่งไปกัน
เอาคุณไม่ไปผับไปบาร์เหรอ
ไม่ไม่ฮะ
เหรออ๋อคุณยังนันแอลกอฮอล์แบบว่าตรงคอนเซ็ปต์ของคุณเลยใช่ไหม
นอนครับ
อ่าอย่าง
อ๋อเหรอ
ผม
นั้นอยู่
อืม
นอนแอลกอฮอล์ครับ
อ๋อไม่ดื่มเลยเหรอ
ไม่ฮะ
เออน่ารักแฮะเออ
<laughs>
ไปไหนบ้างคะเอกไปไหนบ้าง
ก็ถ้าได้พักผ่อนจริงๆผมด้วยที่ว่าไปไหนมาไหนเยอะชอบอยู่บ้าน
อ๋อ
มากที่สุดแหละ
เอาคุณไปไหนมาไหนเยอะคุณไปไหนอะฮะ
ก็อย่างเช่นช่วงที่ช่วงที่เว้นผมก็ลืมบอกนะว่ามีเล่นดนตรีกลางคืนด้วยกับเอ่อรวมๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยรู้จักมารวมๆกันเล่นกลาง
อืม
อืม
คืนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปผับก็ไปบ่อยแล้ว
อ๋อผับอ๋อคนนี้ไปผับ
อ่า
นี่
อ๋อ
อ่า
ไปบ่อยแล้ว
ไปบ่อย
แนวปรง
นี่
นี่คือเล่นบ่อยเล่น
นี่คือ
ก็คือไปเล่น
เล่นที่ผับ
เซียน
ดนตรีก็มันก็เลยแบบรู้สึกว่าไอ้ยตรงนี้เราอิ่มแล้วแล้วพอ
เออ
นี่
ถ้าจะไปเออถ้าอ่าถ้ามีเวลาอยากไปต่างจังหวัดก็เออไปอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไม่มีก็คือจะอยู่บ้านเลยนั่งดูหนังนั่งทำโมเดลบ้าง
อืม อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วเราเราสะสมโมเดลอะไรเป็นพิเศษป่ะสะสมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมเราชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็อ่าชอบมันมีอยู่สองอย่างคือกันดั้ม
นอกจาก Two Piece
ก็มีอย่างกันดั้มกับมาครอสครับชอบอยู่สองอย่าง
อ๋อกันดั้มกับ อืม
นั่นแหละเขาก็จะเก็บไปเก็บ
อืม
ครับ
เออเขารวยจริงฮะ
นั่น
อืมอืม
ใช่ใช่
โอ๊ตอะโอ๊ต
ผมไม่รวยเลยผมก็
เออเหรอโอ๊ตโอ๊ตสะสมอะไรโอ๊ตสะสมอะไร
ผม ถ้าเงินก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ
ป่ะเราเล่นเราเล่น
เงินก็ดีเหมือนกันดีสิ
จริงๆถ้าโอ๊ตพักผ่อนโอ๊ตขับรถกลับบ้านพี่
เหรอบ้านอยู่อ๋อหัวหินเอออืม
เพราะบ้านอยู่หัวหินไงฮะเออใช่ใช่ขับรถกลับบ้านก็จะมีความสุขแต่ไปช่วง low season นะอย่าไปช่วง high season เพราะหัวหินเดี๋ยวนี้มันไปง่ายอืมไปเรื่อยใช่นั่นแหละครับ
อืม คนเยอะ โอ้โห ค่ะ นะคะแต่เร็วๆนี้เราคงจะได้ยินเพลงนี้กันเยอะขึ้นนะไม่มีอะไรนะ
อ่ะจะหาใครได้อย่างนี้
จะหาใครได้อย่างนี้
หาใครได้อย่างนี้
ใช่ครับใช่
อีกเออ นะแล้วก็เพลงที่สองเตรียมยังคะ
ยังครับแต่กำลังจะเตรียม
คงใช้เวลาเป็นปีค่ะปีหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันนะโอ้โห นะเขาทำงานกันอย่างสบายๆเขารวยกันจริงค่ะอันนี้เราก็อันนี้ทำไมนะให้กระเช้าเดียวฮะให้กระเช้าเดียวก่อนนะเดี๋ยวให้ใหม่
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมรายการของเรานะคะเพราะ
ขอบคุณครับยินดี
ขอบคุณ
หลายคน
ครับครับ
ครับ
คงคิดถึง Street Funk Rollers ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ครับ